สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้นส้มเองนะคะ ตอนนี้ต้นส้มอยู่ที่พัทยานะคะ จะพาเพื่อนๆไปไหว้พระที่เขาพระใหญ่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ถนนก็ลื่นนะคะ ซิ่งมากไม่ได้นะคะ ค่อยๆไปกันนะคะ เขาพระใหญ่นี่เป็นทางที่เราจะไปไหว้สามเซียนเส้นทางเดียวกันนะคะ สามเซียนจะถึงก่อน แต่ว่าสามเซียนปิดค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ ขึ้นเขาไปอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ ถึงทางที่จะขึ้นบันไดไปไหว้พระใหญ่แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวต้นส้มขอแนะนำนิดนึงนะคะ ใครที่แต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ขาสั้นกระโปรงสั้นเขามีผ้าถุงให้เราใส่คลุมนะคะ ด้านล่างก่อนขึ้นไปไหว้พระใหญ่นะคะ ก็มีจุดให้เราถวายสังฆทาน จุดให้เราทำบุญขอพรหลายจุดเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้นส้มจะยังไม่ขึ้นไปนะคะ ต้นส้มจะไปตีระฆังก่อนค่ะ แล้วก็จะพาไปชมบริเวณรอบๆด้านล่างของวัดก่อนนะคะ ตรงนี้มีองค์ราหูให้เรากราบไหว้บูชาด้วยนะคะ เป็นบริเวณด้านล่างที่ต้นส้มพามาเดินนะคะ ลมค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกขนลุกกลัว <laughs> เพราะว่าไม่มีใครเดินลงมาเลยนะคะ แล้วฝนก็ตกเบาๆปล่อยๆ ลมก็เย็น ขนก็ลุก กลัวก็กลัวนะคะ แต่ว่าไม่เคยเดินลงมาก็อยากเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ต้นส้มก็เจอพระพุทธรูปนะคะ โอ้ย งดงามจังเลยนะคะ อยู่บนเขานะคะ จุดนี้มีพลังงานสูงมากค่ะ ต้นส้มรู้สึกว่าวันนี้สูงพอที่จะเป็นจุดชมวิวได้จุดหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าทะเลอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีฝน มองจากจุดนี้เราจะเห็นหอคอยพัทยาปาร์คเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระใหญ่กันดีกว่านะคะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมกันให้ถึงเลยนะคะ อย่าลืมอธิษฐานขอพรกันนะคะ ใครอยากได้สมหวังสิ่งใดก็ขอสิ่งนั้นนะคะ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเห็นความงดงามนะคะ เดี๋ยวเรามาทำบุญแล้วก็ส่งน้ำพระกันด้วยนะคะ ทำบุญตามปีเกิดนักษัตรของเรานะคะ ใครเกิดปีไหนก็ทำปีนั้นนะคะ รอบๆเป็นพระประจำวันนะคะ ให้เราไหว้ประจำวันเกิดของเราวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ แต่ถ้าเป็นวันพุธนี่จะมีวันพุธกลางวัน แล้วก็มีพุธกลางคืนนะคะ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ มีทุกวันเกิดครบเลยค่ะ ให้เราได้กราบไหว้นะคะ จะเขียนบอกว่าแต่ละวันของเราคือปางอะไร ให้เราได้รู้ด้วยนะคะ มีอีกหลายองค์เลยนะคะ พระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะคะ เป็นด้านหลังนะคะ มีศาลาแล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปชมวิวด้วยนะคะ ด้านบนนี้มีจุดถวายผ้าไตร ให้เราถวายผ้าไตร ให้เราถวายสังฆทานได้เหมือนด้านล่างเลยนะคะ มากราบไหว้กันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวต้นส้มก็จะลงด้านล่างแล้วนะคะ ตอนลงก็อธิษฐานจิตกันให้ดีนะคะ บอกกล่าวให้ดีว่าเราจะกลับแล้ว สิ่งที่เราขอ ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะคะ และสมหวังค่ะ ต้นส้มขอเป็นสะพานบุญให้นะคะ ยังไงถ้าใครมีโอกาสก็มาที่วัดพระใหญ่กันนะคะ อยู่พัทยาชลบุรีนะคะ ทางมาก็อยู่วงเวียนเดียวกับทางขึ้นเขากรมหลวงชุมพรนะคะ ถ้าใครขึ้นมาไม่ถูกถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ อยู่คนละแยกกันค่ะ ต้นส้มลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ต้นส้มกลับก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและร่วมทำบุญไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรง มีแต่โชคดีนะคะ ตลอดไปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ